สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะพาเคสนี่ค่ะไปตรวจโคโรนานะคะ ว่าอาการจะเป็นยังไงนะคะ นี่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วมาดูชุดของน้องนะคะหนึ่งฟ้าของเพื่อน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกลัวไหมคะ กลัวนะคะ อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วค่ะ ต้องใส่แมสด้วยค่ะอ๋อ
ทำไมถ้ามาไม่ใส่
มาก็ใส่ แต่หนูว่าต้องใส่ นี่ค่ะกำลังจะออกไปแล้วค่ะทุกคน เย็นมากเลยค่ะ อากาศหนาวมากแล้วมาในชุดลายเสือค่ะ ลายเสือสาว <laughs> ไม่ค่อยได้ไปไหน ได้ออกไปแค่นี้ก็ขอแต่งตัวนิดนึงค่ะ <laughs> ช่วงนี้เขากักตัวกักกัน กักบริเวณ <laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องมาทำความสะอาดรถนิดหน่อยนะคะ ก่อนไป เพื่อนเปิ้ลก็ไปเหมือนกันค่ะ พาลูกไปตรวจโคโรนา โคโรนาทีม <laughs> ไปกันค่ะ ใช่ ถึงแล้วค่ะ ทุกคน ค่ะ เรามาตรวจกันที่นี่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร วันนี้ตื่นเต้นนะ <laughs> พี่อ้วนพี่สือก็มาลูกมาทุกคนนะคะต้องมาตรวจนะคะ จะได้แล้วแล้วไป ตรวจเสร็จก็จะได้เสร็จเสร็จ <laughs> นู่นไงป้า ลักษณะแบบนี้เองนะที่ตรวจนะ อ๋อ ตรงนี้ค่ะ นะ ไหน ถึงแล้ว ในนี้ค่ะทุกคน
ใส่แมสมาม่า
นี่ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ
ทำไมเขาต้องปิดตรงนั้นด้วยอ่ะ
ใช่ลุงมันเป็นสถานที่อันตรายนะ โอ้ย เป็นสถานที่ที่แบบว่าแบบเขตควบคุมอ่ะ เพราะว่ามาตรวจโรคโควิดนะคะ มันก็ต้อง ห่างไกลประชาชนนิดนึงดู รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเริ่มตรวจละ นี่ ลักษณะเป็นแบบนี้ไม่รู้เขาจอดทำอะไรกันนะคะ น่าจะจอดแล้วก็เช็ครถเช็คอะไรก่อนเช็คคนก่อนเข้าไปข้างในนะคะ จอดรออยู่ตรงนี้ประมาณ10 นาทีแล้วค่ะนนข้างหลังก็คนมาเต็มเลยค่ะดูในกระจก คนจอดยาวเลยค่ะ น่าจะไม่ต้องลงนะคะ เช็คแล้วก็กลับอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาน่าจะอันตรายก็เลยไม่ให้ลงนะคะ รอไปค่ะ รอยาวๆไป ดูวิว <laughs> ดูอะไรรอไปนะคะเคส ทุกคนริปเปิลแอบถ่ายค่ะ เขาก็จะเช็คในรถนะคะ เขาจะไม่ให้พวกเราลงไปนะคะ เขาจะมีคนตรวจเช็คในรถนะคะ นู่นค่ะ เห็นคนยืนใส่หมวกอยู่ไหมคะนู่น
Karte.
นู่นค่ะ คิวของเพื่อนเปิ้ลแล้วค่ะ โอ้ เดี๋ยว มาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ถ่ายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้เคสเตรียมมารอแล้วค่ะนู่นค่ะ ลูกชายเพื่อนนะคะ โดนก่อนเนาะ เขาก็มาจกจมูกอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าตกปาก
Keine Angst haben. Ne? Ist nur ein Wattetupfer, der wird ein bisschen hinten über die Schleimhaut geführt. Tut nicht weh. Ne? Muss mich mal anschauen. Schön den Kopf, schau mich mal an. Dann machen wir den Mund auf. A. Und sag mal A, laut A. Tu mal die Zunge raus, bitte.
<laughs> เคสตรวจแล้วค่ะ
Ja, das ist auch wieder ein Spatel, tut mir leid. Muss ein bisschen die Zunge drücken natürlich. Komme ich nicht dahin.
จมูก ไม่ค่อยมีนะคะ
So ist gut. Und ja, super. Und A sagen. Sag mal A. Sag mal A. Laut A. Laut. Ja, so ist so gut. Okay. Das war's schon.
Okay, danke.
ชื่อ เสร็จแล้ว โอ้คนเก่งของมาใส่เข็มขัดด้วยค่ะ เก่งไหมลูก เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะคะ
เราจะอ้วกอ่ะ
One change.
ฮะ No you can sit here เหมือนจะอ้วกเหรอลูกเขาเขี่ยลิ้นไงลูก หมุนกระจกขึ้นด้วยนะ
นึกว่าแต่จมูกอ่ะ
เหรอ ตอนแรกเขาจะจกจมูกกันนี่ Aber sie hat keine Nase
Musste nicht in die Nase, das ist schon mal sehr gut.
เออเขาไม่เอาไปแหย่จมูกเพราะว่าเคสไม่เขาให้อ้าแล้วมันไม่มีรูจมูก
Und war schlimm?
เออป๊าป๊าถาม
Nee, ne? Bisschen, oder? Bisschen hast gemerkt, ne?
เออป๊าป๊าถามว่ามัน
Oder hat es überhaupt nicht wehgetan?
เลวร้ายไหม
Nicht wehgetan, ja.
เอ อ เก่งมากเลย ตอนบ่ายเดี๋ยวป๊าป๊าพาไป แมคโดนัล
Viel zu viel Angst gehabt.
ด์ โอ้โหหันหน้ามาดูสิ เยี่ยมมากค่ะ
น้ำตาไหลเลยเมื่อกี้เกือบอ้วก
น้ำตาไหลเลยเกือบอ้วกเลย โอ้ เสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียว
ฮะ
พวกจอดรอ
Oh.
พวกจอดรอ
อ้วกจอดรอ
<laughs> สูบบุหรี่กันนิดนึง
อยากลงด้วยอ่ะ
ลงสิ แต่ว่าต้องใส่แมสนะ
ไม่ลงดีกว่า
ลงไปดิ ไป ลงไป เอามีดไปให้แม่นุช ลงไปแล้ว
ก็หนูลงเล่น
เอาลงตรงนั้นแหละมาม่าจะได้นั่ง อืม อุ้ย
ไหนขอมีดหน่อย
เขาลืมไว้ค่ะเขาเก็บเห็ด
ตอนแรกนึกว่าจะ
โอ้ย
ญาติต้องเข้าไปข้างใน
เออ ดูว่าแต่งตัวมายังกับราชินีเสือสิงห์ <laughs> เออ
Aussteigen und
ต้องออกมา
nichts da bleiben.
ดูอะ
อุ้ยทำไมจะไม่มีเห็ดร่ม
ฮันนี่
She said she look like queen about only I minute
I think oh a lot of people <laughs> นู่นค่ะ บรรยากาศอยู่ตรงนี้เคสระวังรถลูก
Nix, ja?
ก็นึกว่าจะต้องเข้าไปอะไร
นี่ค่ะบัตรประกันสุขภาพของที่นี่นะคะเวลาจะไปหาหมอก็ใช้บัตรนี้น่ารักเนาะก็ทำเป็นรูปเด็กอันนี้ของเด็กนะคะ ไปโรงพยาบาลไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้บัตรอันนี้นะคะที่เยอรมัน ไปค่ะรางวัลเด็กดีนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องไปแมคโดนัลล์นะคะ นี่สาขาเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะซื้อกลับบ้านนะคะ
Also, na da oben, ne?
ขายเนื้อเอานุ เรามาดูว่าเปิดหรือยังถ้ายังไม่เปิดก็จะกลับมาตอนบ่ายนะคะ เพราะมันยังไม่เปิดนะลูกมันเช้าเกินไปแมคโดนัลล์ที่ไหนเขาจะเปิดแต่เช้า
Ab 6 Uhr, oder?
Ja, ab 6 Uhr เปิด6 โมงนะคะ เรามาดูว่าจะมีเมนูอะไรบ้างในตอนเช้านะจ๊ะ
โอ้ย
เด็กน้อยจะกินอะไร
ไม่อยากกินแบบ
Guten Morgen, was gibt's denn heute alles?
Alles?
Ach, gibt's alles. Ich hab genau, es gibt bloß Frühstück.
Ja, Frühstück gibt's auch, aber sonst gibt's eigentlich schon seit Corona eigentlich alles.
Ah, okay. Was möchtet ihr?
Ich will Pommes und
Chicken McNuggets?
Chicken Nuggets.
Happy Meal?
Warten Sie mal ganz kurz einen Moment, ich mache bloß einen Kundschaft fertig und dann bin ich gleich bei Ihnen, ja?
Ja.
ของน้องค่ะอันแรกได้เป็นแอปเปิลนะคะที่บ้านเต็มเลยนะคะแล้วก็เป็น ของเล่นค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
เซตของเด็กเขาจะมีอย่างนี้นะคะแล้วก็สั่งน้ำให้เคสนะคะอ่ะลูกอ่ะ ของน้องขอบคุณค่ะป้ายัง
ตั้งแค่ครับ
แบ่งเคสกับป้า
นี่คืออะไรอ่ะ
Danke, Mama.
<laughs>
ของเล่นอะไร
มาทีละอย่างค่ะได้แก้วมาน่ารักมากเลยค่ะแก้วสีฟ้า
ไหน
โอ้น้องจะเอาไว้ดื่มไหมลูก
เอาไว้ดื่มค่ะ
เหรอ ค่อยๆทยอยมาค่ะละทอยละทอยมา
Okay.
มาแล้วค่ะชื่อ
Danke. Ciao.
เจ้า
ไม่กินหอมอ่ะอยากขอได้ไหม
นี่ของน้องเคสค่ะ ข้างในจะมีอะไรนะของเด็กนะคะเซตของเด็กก็เป็นพวกนักเก็ตพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปค่ะลูก
ให้หนูเปิดเนี่ย
โอ้ยได้เยอะหลายอย่างเลยนี่ก็จะเป็นของเปิ้ลกับสามีเปิ้ลค่ะวันนี้กินอาหารไม่ค่อยจะดี1วันนะคะแล้วก็เป็นซีโร่โค้กซีโร่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยกลับไปกินที่บ้านกันค่ะเดี๋ยวแค่ต้องเปิดของหนูว่ามีอะไรบ้าง
มีเยลลี่ด้วย
เปิดของหนูในกล่องว่ามีอะไรบ้าง
นี่ค่ะ
โอ้ไหนโชว์สิคะ
มีเยลลี่ นี่
ดึงออกมาว่ามีอะไรบ้าง
มีนักเก็ตแล้วก็มี
อ่าฮะ
สองเยลลี่ค่ะ
โอ้ถูกใจเลยน้องหิวไหมลูก
ก็เฟรนช์ฟรายค่ะ
หนูหิวไหมคะ
หิวม มากเลยค่ะ
หิวมากกินเลยค่ะไหนกินโชว์จะเอารุนเถอะ บัสเกอร์รุนเถอะ อ๋อ อร่อยไหมไหนลองบอกคุณผู้ชมว่าที่นี่มันจะเหมือนที่เมืองไทยไหมคะ
อร่อยมาก มันเหมือน
มันเหมือนเหรอคะ
ไม่เหมือนค่ะ
หรือจำความรู้สึกได้ไหมที่เมืองไทยอ่ะ
ไม่ได้
มันนานแล้วนะจำไม่ได้นะคะ น่ากินจังเลย
เหมือนนะคะ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านค่ะไปกินกันที่บ้านนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ สั่งไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ นู่นค่ะ คนนู้นเขาจะเข้าที่ของเขาแล้วค่ะ มาดูเซตของเปิ้ลค่ะ นี่จุกไปเลย โอ้โหความใหญ่ <laughs> ไม่เนี่ย
Ja.
โอ้ นี่ของป๊าป๊านะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะเป็น อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ